อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า และยังเป็นหนึ่งในสามแหล่งมรดกโลกแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การสหประชาชาติหรือยูเนสโก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จึงทำให้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทย ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เมื่อเดินทางมาถึงเมืองเก่าสุโขทัยหรืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็จะมีการให้บริการในด้านต่างๆมากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวในแต่ละกลุ่ม ซึ่งถ้ามาในรูปแบบของครอบครัวก็จะมีรถไฟฟ้าเช่านำเที่ยวให้บริการ หรือจะมาเป็นแบบหมู่คณะ ก็จะมีรถรางของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยให้บริการ แต่ถ้านักท่องเที่ยวต้องการจะสัมผัสบรรยากาศกลิ่นอายความเก่าแก่ของโบราณสถาน ควบคู่ไปกับการปั่นจักรยานชมวิวทิวทัศน์และธรรมชาติ ก็จะมีรถจักรยานให้เช่าสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ในราคาย่อมเยาและเท่าเทียมกัน ไม่แบ่งแยกว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
เออจริงๆแล้วของเรามีมาทั้งปีนะคะแต่รูปแบบของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะแบ่งแบ่งกันไปก็คือมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะคะก็จะมีการท่องเที่ยวทั้งปีค่ะเออจริงๆแล้วเราถือว่าผู้ประกอบการเนาะเราพูดถึงในนามผู้ประกอบการดีกว่าก็คือเราเป็นคนท้องถิ่นอยู่แล้วก็คือเราก็จะดูแลในเรื่องของกิจการที่เราทำอยู่ว่าไม่ว่าจะเป็นร้านจักรยานรถไฟฟ้าหรือว่ารถรางทุกคนก็จะดูแลในส่วนของการบริการทั้งหมดอยู่แล้วไม่ว่าของเราก็จะมี ช่างที่เขาดูแลเรื่องความปลอดภัยการซ่อมแซมรถการดูแลความสะอาดแล้วก็ ประเภทของรถที่ให้บริการให้ถูกต้องตามประเภทของลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะคะ
นอกเหนือจากการดูแลคุณภาพรถจักรยานที่นักท่องเที่ยวจะได้เช่าปั่นอย่างปลอดภัยแล้ว ในเรื่องของราคาก็ยังเป็นธรรม ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวอีกด้วย ทำให้นักท่องเที่ยวที่เคยมาใช้บริการนั้น ต่างติดอกติดใจในการให้บริการ และกลับมาใช้บริการเช่ารถจักรยานอีกครั้ง เมื่อได้กลับมาเยือนเมืองเก่าสุโขทัย
อันนี้เราเน้นเรื่องราคาเนาะของเราอ่ะสามสิบบาทปั่นได้ทั้งวันเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยที่มาเที่ยวสุโขทัยเนี่ยมีความรู้สึกว่าสบายๆไม่กดดันไม่มีความเครียดมาเที่ยวสุโขทัยแล้วดูโบราณโบราณสถานสวยๆแล้วคุณก็ได้ปั่นจักรยานตามไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบอย่างเงี้ยค่ะก็คือราคาแค่สามสิบบาทแล้วก็จะมีแบบสองคนปั่นสำหรับคนปั่นไม่เป็นเราก็จะดูแลในเรื่องของราคาแค่แปดสิบบาทยืนยันเลยว่าค่ะว่าราคาเราเสมอภาคกันทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเพราะว่าที่เนี่ยเราอยากให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วเขามีความสุขกับการที่เขาได้กลับไป เพราะว่าเราสุโขทัยเราอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะยืนยันค่ะค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เมืองสุโขทัยนะคะสุโขทัยนี่คือมาท่องเที่ยวแล้วคุณจะมีความสุขนะคะเที่ยวไทยเที่ยวสุโขทัยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สำหรับใครที่มองหาแหล่งท่องเที่ยวในทริปวันหยุด ขอแนะนำอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มาเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมเมืองมรดกโลก และสัมผัสวัฒนธรรมสุโขทัยได้อย่างสบายใจกันค่ะ เที่ยวไทยปลอดภัย ไปกับเมืองมรดกโลกสุโขทัย รับประกันว่าสบายใจปลอดภัย ไม่โกงอย่างแน่นอน สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพ ศศิพิมลคำสุขดี ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน